ได้แล้ว
มานี่
เดี๋ยวไปเห่าเงาตัวเองอีกมา เข้าที่เออมานอนกับป๊านี่
เออนอนนอนเอออุ้ยหู
เออโอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันนะคะ
เออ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 
มานอนนี่มามามาไม่ไม่ลงแล้วนะไม่ลงแล้วนะ
เออนอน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  ไม่ลงไปฉี่มาแล้วอย่าอย่าพอพอ
นี่มา
พร้อมยัง พร้อมกินข้าวยัง ไปยังกินข้าวทำไงกินข้าวต้องทำไงคะกินข้าวต้องทำไง ไปไปกินข้าวตุ๊กตาเลย ไปเต็มตุ๊กตาเลยไปไปสิเอาตุ๊กตาไปรอหน้าประตูเลย ตุ๊กตาอยู่ไหนอะ เอาตุ๊กตาตัวไหนไปกินข้าว ไหนดูสิอ่ะโอเคอ่ะพี่เสือไปอ่ะไป ไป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 แม่ไปขึ้นมาเก็บไอ้นี่ อ่ะไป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 ส่งไปส่งนะ อ่ะไปค่ะเดินดีๆนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะปิดแอร์ก่อนนะ รอด้วย โหไม่รอเลย ค่ะพอรอแม่ก่อน โห ไปลองนู้นเลย ไปไหนล่ะเอาไปเลยไปรอในครัวเลย เอาไปรอในครัว มาชามไปรอในครัว ไปแม่ทำข้าวให้ไปรอเลยนะ โอ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรขนาดนั้นเอานั่งลงอุ้ย รอนะ รอก่อนรอ รอก่อน ดีดี เออเฮ้อ เออ เออกินข้าวอิ่มเช็ดตัวเสร็จสบายโก แล้วก็ป่วนที่นอนแม่ทำที่นอนแม่ให้พัง เออ ร้ายเออเออเอาเอาขับขยำเข้าไปคันอะไร ฮ่าฮ่ามันร้าย อืมอะไรอีก อ่าเล่นไปนะ ไปกินข้าวก่อนนะ หลังจากเล่นเป็ดไปเมื่อกี้นี้ค่ะลงมานอนแหมะตรงนี้ละแม่ไปกินข้าวก่อนนะ นะเดี๋ยวขึ้นมานะ